สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับณประจำวันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You หมายเลข 24 เริ่มแข่งขัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจากสนามมวยราชดำเนิน เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัด 116 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเพชรวังหินไทยบิดยิม จะพบกับมงคลชัยเกียรติกาเซม ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 129 ปอนด์ครับเป็นทางฝั่งภูผา BH มวยไทย จะพบกับเสือมณีแก้วสำริด ส่วนคู่ที่ 3 ครับรองคู่เอกของรายการครับชกกันที่พิกัด 132 ปอนด์เป็นทางฝั่งยอดทองไทยสอสมหมายจะพบกับแก้วกังวานสออำนวยเดช และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัด 137 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างชาติมังกรช.5 พยัคฆ์จะพบกับชาติชนินสจโต้งปราจีนนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวมวยหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเพชรวังหินไทยบิดยิมนะครับหรือเจ้าลูกพุเคซ่ายิม นักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีครับจากจด101นะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรวังหินเริ่มจากชนะที่1ครับเมสซี่เกียรติอำนาจนะครับที่นครปฐมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับมาชนะคะแนนเพชรนาคาพันอิดยิมครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้เป็นมงคลชัยเกียรติกาเซมนักชกวัย 17 ปีจากบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของมงคลชัยครับเริ่มจากแพ้คะแนนให้กับรมอีสานพยัคฆ์ภูหลวงนะครับที่กองทัพอากาศดอนเมือง จากนั้นครับไปชนะที่2ก้าวพยัคฆ์PHR มวยไทยที่อ้อมน้อยหลังสุดนี้มาชนะคะแนนเจ้าหยกเหนือมานพมวยไทยยิมที่ตอนนาบางกะปิเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับคู่นี้เวทพิกัด 116 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าเพชรวังหินขึ้นชั่งได้ 116.8 ลด 0.8 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 167 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 56-57 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยไทยบิดยิมที่ประจวบคีรีขันธ์ส่วนผู้ชกมงคลชัยครับทางขวามือมาขึ้นชั่งได้ 118.4 ลดไป 2 ปอนด์กับอีกจุด4นะครับลดไป 2 ปอนด์กว่ารูปร่างช่วงชกสูง 170 เซนติเมตรปล่อย 59-60 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแปะมีนบุรีนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามข้อมูลดูมงคลชัยจะเลื่อมๆ กว่าเล็กน้อยนะครับในส่วนของเนื้อตัวดูเป๊ะดูเปี้ยทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆมงคลชัยจะใหญ่กว่าเพชรวังหินอยู่ประมาณสัก 2-3 กิโลกรัมนะครับ คู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับซ้ายกับขวาครับมวยทางซ้ายอยู่ตรงฝั่งเพชรวังหินครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายจัดจ้านซ้ายหนักแรงนะครับรายนี้ดักเตะดักแทงแข้งวางแม่นช่วงหลังนี่สดแรงขึ้นมานะครับส่วนคู่ชกมงคลชัยรายนี้เป็นมวยที่ครบเครื่องรูปร่างดีดูคล่องแคล่วทักษะมวยนี่ดูใช้ได้เลยนะครับประเภทซ้ายหน้าขวาหลังนี่สกัดแรงนะครับก้าวแล้วแทงทำได้ดีครับเจ้ามงคลชัยแต่ว่าไฟนี้ต้องเก็บแข้งซ้ายของคู่ชกให้อยู่ แล้วก็ต้องเก็บซ้ายของคู่ชกให้ได้นะครับถ้าเก็บไม่อยู่รับเยอะๆนี่ก็ดูว่าจะยุบย่นได้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อช่วงเช้านี้ก็ดูว่าลดเยอะนะครับคู่ที่1ของรายการครับคู่นี้ฝีมือเจอฝีมือนะครับประเภทซ้ายกับขวาเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรวังหินนะครับรายนี้เตะซ้ายจิ้มซ้ายเตะพับเตะคาครับซ้ายเนียนตาซ้ายผ่านตลอดนะครับจังหวะเข้าทำแกเบิ้ลแข้งซ้ายนี่ออกเป็นชุดๆเลยนะครับรายนี้ซ้ายอันตรายครับคู่ที่1ของรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรวังหินไทยบิดยิมดูว่าชนะเจ้ามงคลชัยเกียรติกาเซมนะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก129ปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือภูผา BH มวยไทยนะครับนักชกวัย19ปี จากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของภูผาครับเริ่มจากแพ้คะแนนให้กับสิทธิชัยสอประสบโชค จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับโร่เงินกรวยในเมืองยิมหลังสุดนี้แจ้งเกิดได้ชนะคะแนนเจ้าสิทธิชัยสอประสบโชคที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมิถุนายน68ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้เป็นเสือมณีแก้วสำริดนักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดมหาสารคามนะครับผลงานฟอร์มหลังของเสือมณีครับเริ่มจากชนะคะแนนเจ้า9ร้านสิทธิ์กำนันเหน่ง จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับสิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะที่อยุธยานะครับและหลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับ9ร้านสิทธิ์กำนันเหน่งที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับดูจากผลงานฟอร์มหลังดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับคู่นี้เวทพิกัด 129 ปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าภูผาขึ้นชั่งได้ 129.8 ลด 0.8 นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูง 171 เซนติเมตรปล่อยๆ 63 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ BH มวยไทยส่วนคู่ชกเจ้าเสือมณีครับขึ้นชั่งได้ 132.3 ลดไป 3 ปอนด์กับอีกจุด3นะครับก็ลดได้นะครับสำหรับเจ้าเสือมณีรูปร่างช่วงชกนี่สูง 173 เซนติเมตรปล่อยๆ 61-62 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยแก้วสำริดนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วใกล้เคียงกันนะครับในส่วนของเนื้อตัวดูดีทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยดูแล้วก็พอๆกันครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับขวากับซ้ายอีกหนึ่งคู่นะครับมวยทางขวาอยู่ทางฝั่งเจ้าภูผาครับเตะขวาต่อยขวา เตะต่อยแรงครับหมัดศอกอันตรายเข่าในนี่แข็งแกร่งนะครับก่อนนี้ผลงานฟอร์มดูสุดสะดุดนะครับแต่หลังสุดก็ได้แจ้งเกิดเอาไว้แล้วรายนี้การแรกกาชนนะครับส่วนผู้ชกเจ้าเสือมณีรายนี้เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายจิ้มซ้ายเตะตั้งขวางคาแข้งวังแม่นนะครับรายนี้ซ้ายทั้งแถบหลักเหลี่ยมดูดีครับวงนอกเนี่ยจัดจ้านแน่แต่พอเบียดเสียดสีจะยืนระยะได้ขนาดไหนก็ต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยลดเยอะด้วยครับ3ปอนด์กว่าก็ต้องดูว่าเรี่ยวแรงพละกำลังจะคงเส้นคงวาและก็จะผิวได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ขวากับซ้ายนะครับประเภทบูกับบุญนะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมบอกชอบทางฝั่งเจ้าภูผานะครับรายนี้บูสู้เตะน้ำปล้ำตีครับนอกในภูผาแกสู้ทุกลูกแล้วหมัดศอกแกแรงครับแก กล้าแรกกล้าชนนะครับกล้าเตะกล้าต่อยศอกงัดศอกฟันนี่รุ้นเปลี่ยนเกมแล้วก็พลิกสถานการณ์ได้ตลอดต้นๆยังไม่เบียดยังไม่ปะทะนี่ดูแล้วกินกันยากแต่พอบทเบียดเสียดสียืดเยื้อและยาวไปปลายมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกครับคู่ที่2ของรายการครับออกชำลังฝั่งภูผา BH มวยไทยยิมดูว่าชนะเจ้าเสือมณีแก้วสำริดนะครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการนะครับคู่นี้เก่าๆด้วยกันทั้งคู่ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก132ปอนด์มาดูฝั่งทางด้านยอดทองไทยกันก่อนครับ ยอดทองไทยสอสมหมายนะครับนักชกวัย32ปีมวยจากอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของยอดทองไทยครับมีแพ้คะแนนให้กับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับที่ราชดำเนิน จากนั้นมาชนะคะแนนบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับแก้มือได้ที่ราชดำเนินหลังสุดนี้ไปแพ้คะแนนให้กับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับในรายการบอลลูปินีเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นแก้วกังวานสออำนวยเดชนะครับหรือแก้วกังวาน VK เขาใหญ่ผิววายโย ก็ตัวเดียวกันนะครับหลายสีเสื้อนะครับนักชกวัย 30 ปีมวยจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาผลงานฟอร์มหลังของแก้วกังวานครับรายนี้มีชนะน็อกที่4นะครับชาติจิติทอแทนไทยครับที่ราชดำเนินจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเพชรวันชัยวอสังประไพรที่ราชดำเนินและก็หลังจากนั้นครับมาชนะที่3นะครับเพชรรุ่งเรืองสอจารุวันที่รังสิตตั้งแต่พฤศจิกายนปี 67นะครับแล้วก็หยุดหาเรือสังเวียนไปเลยนะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้เวทพิกัด132ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้ายอดทองไทยขึ้นชั่งได้ 133.1 ลดปอนด์กับอีกจุด1นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 173 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 63-64 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่สอสมหมายนะครับส่วนคู่ชกแก้วกังวานครับขึ้นชั่งได้ 134.5 ลดไป 2 ปอนด์กับอีกจุด5นะครับลดไป 2 ปอนด์กว่ารูปร่างช่วงชกสูง 174 เซนติเมตรปล่อยๆ 63-64 กิโลกรัมนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สออำนวยเดชนะครับ คู่นี้ถ้าดูกันที่รูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูใกล้เคียงคู่ขี้กันนะครับในส่วนของเนื้อตัวดูแล้วก็ดูดีทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆพอๆกันครับคู่นี้ขวากับซ้ายอีกหนึ่งคู่นะครับมวยทางขวาอยู่ทางฝั่งเจ้ายอดทองไทยนะครับรายนี้ฝีมือเชิงดีดักเตะดักถีบเหลี่ยมตัวดูใช้ได้เก๋าเกมประสบการณ์สูงครับยอดทองไทยช่วงหลังผลงานมีชก5ยกบ้าง3ยกบ้างสลับกันไปนะครับความต่อเนื่องความสม่ำเสมอเนี่ยดูว่าจะมีมากกว่าแต่ว่าผลงานระยะหลังนี่ดูว่าจะลุ่มๆดอนๆนะครับส่วนคู่ชกเจ้าแก้วกังวานครับรายนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือเชิงดีเก็บกันบังโต้แข้งวางแม่นซ้ายทั้งแถบครับรายนี้เตะพับเตะคาเตะแช่ระยะหลังนี่ฟอร์มดีชนะตลอดนะครับแต่ว่าจะขาดความต่อเนื่องนะครับหยุดหายเรื้อสังเวียนไปนานนะครับไฟนี้กลับมาอีกครั้งก็ต้องดูว่าเรี่ยวแรงพละกำลังนี่จะคงเส้นคงวาขนาดไหนนะครับคู่นี้ตามสถิติแล้วเจอกันมา3ครั้งนะครับแก้วกังวานชนะไป2ยอดทองไทยชนะไป1วันนี้เป็นภาคที่4นะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้เป็นประเภทเก่าๆด้วยกันกระดูกดีประสบการณ์สูงชั่วโมงบินเนี่ยดูดีทั้งคู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งเจ้าแก้วกังวานนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมดีอาวุธครบเครื่องคล่องเลยครับมีทั้งนอกมีทั้งในช่วงหลังนี่ฟอร์มสดนะครับกำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้ร่างกายดีแล้วก็มีขึ้นตลอดบทเบียดถ้ากันไปมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่รองของรายการครับออกชำลังฝั่งแก้วกังวานสออำนวยเดชมองด้วยชนะเจ้ายอดทองไทยสอสมหมายนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก137 ปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้านชาติพยัคฆ์กันก่อนครับชาติพยัคฆ์ชาติมังกรเนี่ยชอห้าพยัคฆ์หรือเจ้าฟ้างามยอดมวยพลรัตน์นะครับตัวเดียวกันนักชกวัย24 ปีนะครับจากอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าชาติมังกรนะครับรายนี้ก็มีชนะที่3 2คมสอสมหมายนะครับที่ราชดำเนิน จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับฤทธิเดชสอสมหมายที่ราชดำเนินหลังสุดนี้ไปชกรายการวันนะครับ ขออภัยครับล่าสุดนี้มาชก5ยกนะครับชนะที่5นะครับเจ้ารำน้ำโขง BH มวยไทยยิมครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมิถุนายน68ที่ผ่านมานะครับผลงาน3ไฟหลังที่3มวยราชดำเนินแห่งนี้ชนะ2ครั้งแพ้ไป1ครั้งนะครับ ส่วนคู่ชกครับ วันนี้ทางขวามือเกมน้ำเงินครับนี่คือเจ้าชาติชนินสจต้งปราจีนนะครับหรือเจ้าแบงค์สยามนายกป๊อตกบินบุรี นักชกวัย21ปีครับจากอำเภอรำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าชาติชนินนะครับรายนี้มีชนะที่4ครับประจันบานสจวิชิต8ริ้วที่3มวยจิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาแพ้น็อกที่2ให้กับจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับตั้งแต่ปี67นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นหยุดหายไปร่วมปีครับหลังสุดนี้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งมาแพ้คะแนนให้กับเด่นพยัคฆ์ส.สมหมายที่ราชดำเนินเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับคู่เอกนำรายการครับเวทพิกัดน้ำหนัก 137 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าชาติมังกรขึ้นชั่งได้ 137.6 ลด 0.6 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรปล่อยๆ 65-66 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์จังหวัดปทุมธานี ส่วนคู่ชกเจ้าชาติชนินนะครับมาขึ้นชั่งได้ 136.7 ขาดไป 0.3 รูปร่างช่วงชกสูง 170 เซนติเมตรปล่อยๆ 67 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยนะครับ คู่นี้ ขวากับซ้ายอีกหนึ่งคู่นะครับมวยในรายการรายถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง 2 for You เนี่ยขวากับซ้ายทั้ง4คู่เลยนะครับคู่นี้เชิงชกซ้ายของทั้งคู่นะครับชาติมังกรเป็นประเภทมวยขวาฝีมือตั้งรับเก็บการเชิงดีแล้วก็มีความคล่องตัวนะครับรายนี้ครบเครื่องเลยครับเดินได้ถอยเป็นแต่ว่ารูปร่างโครงสร้างช่วงชกจะดูสั้นกว่าแล้วเดิมๆของชาติมังกรเนี่ยเป็นมวยที่ไม่ค่อยชอบของหนักของแรงนะครับโดนหนักโดนแรงแล้วมีวูบวาบมีโครงเครงนะครับส่วนผู้ชกเจ้าชาติชนินครับรายนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือดีเหมือนกันนะครับเตะต่อยแรงรายนี้ซ้ายอันตรายนะครับสายทั้งแถบด้วยอาวุธแม่นอาวุธคมนะครับต้นๆนี้ลุ้นได้แต่ว่าช่วงหลังนี่จะขาดความต่อเนื่องนะครับเพิ่งจะกลับมานะครับความสม่ำเสมอแล้วก็ร่างกายนี่จะดูเป็นรองนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ ขวากับซ้ายนะครับต่างฝ่ายต่างก็หนักแรงกล้าเตะกล้าต่อยกล้าแรกกล้าชนด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสที่พลเปรเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมได้เลยนะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมบอกชอบทางฝั่งเจ้าชาติชนินนะครับได้กลับมาเคลื่อนไหวหายใจเอาไว้แล้วสำหรับร่างกายระบบหายใจน่าจะดูดีขึ้นแล้วชาติชนินรายนี้แกเป็นประเภทซ้ายหนักแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรำหักรำโค่นดีมีวินาทีทองครับเข้าก่อนดูว่าได้ลุ้นก่อนนะครับโดนต่อโดนดอกต่อดอกนี่ดูว่าจะดีกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าชาติชนินสอเจ้าต้งปราจีนมองด้วยชนะเจ้าชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในชอบหลังช่างศึกมวยไทยพลังใหม่กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่1ของรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรวังหินไทยบริดยิมนะครับซ้ายหนักแรงซ้ายจัดจ้านซ้ายเนียนตาซ้ายผ่านตลอดครับแข้งซ้ายนี่น่ารักดีเหลือเกินครับมองว่าชนะเจ้ามงคลชัยเกียรติกาเซม ต่อด้วยคู่ที่2ครับออกชอบทางฝั่งเจ้าภูผา BH มวยไทยนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในกล้าแรกกล้าชนเข่าในแข็งแกร่งหมัดศอกอาวุธรับนี่ก็อันตรายด้วยพี่เกมพิสาการได้ตลอดมองว่าชนะเจ้าเสือมณีแก้วสำริดส่วนคู่รองของรายการนี่แก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับเป็นภาคที่4ออกชำลังฝั่งเจ้าแก้วกังวานนะครับสออำนวยเดชนะครับผลงานฟอร์มหลังดีครับอยู่ในช่วงที่กำลัง top form กำลังมั่นใจคิดได้ทำได้นะครับแล้วรายนี้ซ้ายจัดจ้านวงนอกฝีมือได้เข่าในก็ดูแข็งแกร่งนะครับวันนี้มองว่าชนะเจ้ายอดทองไทยสอสมหมาย และคู่เอกนำรายการครับออกชอบเป็นมวยดาว หมูกระทะนะครับไปที่เจ้าชาติชนินสจต้งปราจีนนะครับประเภทซ้ายหนักแรงลำหักลำโค่นดีครับลายนี้แข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายนี่อันตรายมากๆมองว่าชนะเจ้าชาติมังกรช5พยัคฆ์นะครับ2ดาวก็เหมือนเดิมครับดาวชาบูนี่ก็แก้วกังวานส่วนดาวหมูกระทะนี่ก็ชาติชนินนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่แฟนมวยชอบใครครับชอบมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ